จากที่เราได้วิเคราะห์วงสวิงของอูนะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเป็นนักกอล์ฟที่ตีได้ไกลมากๆนะครับนอกจากความแข็งแรงแล้วเนี่ยเทคนิควงสวิงยังรักษาแกนได้ดีมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวขอให้อูอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่า ถ้าอย่างผมอย่างเงี้ย ผมรู้แล้วตอน set up เนี่ยรักษาแกน แต่ที่อูบอกว่าต้องมีน้ำหนักทิ้งขวาเนี่ยมันทำยังไง เพราะว่าบางทีอ่ะนักกอล์ฟหลายท่านเนี่ยจดไปปุ๊บเนี่ยแค่รู้สึกว่า รักษาแกนลำตัวได้เอียงตัวได้ เข้าใจว่าอันนี้คือเอียงขวาอันนี้คือเอียงซ้าย
ครับ
แต่น้ำหนักที่ไปขวาบางทีเขาไม่เข้าใจ
ครับ
บางทีคือโยกเอา
อ่าฮะอ่าฮะ
บางทีก็ sway เอาบางทีก็ยืดแขนออกไปเยอะๆ
ครับครับ ครับ
ทีนี้วิธีการฝึกมันจะมียังไงบ้างครับโอ
เดี๋ยวโปรลอง address ดูเดี๋ยวผมจะลองใช่ใช่ลอง set up ดู
ให้ผมลอง set up นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมเป็นแบบให้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม set up อย่างนี้ แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือยังไงบ้างครับ
โปร backswing แล้วกัน ให้น้ำหนักมาฝั่งนี้
น้ำหนักมาฝั่งนี้
ใช่แล้วอูจะลองไม่
หมุนหมุนเฉยๆอย่างนี้เหรอ
no
หมุนไม่ได้
หมุน หมุนไม่ได้
หมุนไม่ได้โอเคสิ่งที่ผมต้องทำคืออะไร
ใช่ ให้รู้สึกว่าดันมาดันดันดันอย่างนี้
คือผมต้องดันมืออู
อย่างนี้ใช่ฮะ
ผมใช้ช่วงล่างได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ช่วงล่างท่านนักกอล์ฟครับไม่ใช่ช่วงล่างนะต้องเป็นช่วงบนเหรอ
ไม่ไม่ใช่ช่วงล่าง ใช่ ช่วงบนช่วงบน
อ๋อ โอเค
ช่วงบน
นะครับเป็นช่วงบนนะครับในลักษณะนี้
ถูกต้อง ถูกต้องฮะถูกต้องต้องแบบนี้
อ๋อโอเคผมได้
อ่าฮะ
feeling นะท่านผู้ชม คือการที่ทำแบบนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้มีการเคลื่อนน้ำหนักใช่ไหมแต่ว่าต้องมีคนช่วยไหมอย่างนี้
ใช่
ต้องมีอู่ช่วยดันก่อนไหม
แรกๆอาจจะ
คือถ้าอยู่ๆผมทำอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมนึกไม่ออกเลยนะพออู่บอกให้ขยับน้ำหนักบางทีผมอาจจะเป็น sway อย่างนี้หรือเมื่อกี้ที่ผมถามคือมันหมุนเลยทันทีก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ ครับผมไม่ได้ครับ
โอเค มันจะต้องมีการขยับน้ำหนักก่อนโอเคงั้นอู่การให้ผมอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะ ใช่
ตั้ง feel นี้
ใช่ครับ feel นี้ฮะเอา feel นี้อ่าฮะ
โอเค อันนี้คือ step ที่หนึ่งคือต้องมีการ
ครับครับใช่
ดันก่อน
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นค่อย take
ใช่ครับ
เอ้ยผมรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นเองนะมันรู้สึกกว้างขึ้นเองเพราะถ้าเราไม่มีแรงอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผม ครับ
เหมือนผมจะ take ได้เต็มที่ก็แค่นี้
ใช่ครับ
โอเค นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือถ้านักกอล์ฟอาจจะให้เพื่อนช่วยนะครับ หรือว่ามีใครมาช่วยดันไว้ ต้องเป็นลำตัวช่วงบนเนาะในการ take away ไม่ใช่ช่วงล่างขยับนะแปลว่าการเคลื่อนน้ำหนักหรือว่าการทิ้งน้ำหนักฝั่งขวา
ช่วงบน ช่วงบนช่วงบนฮะ ครับใช่ครับ
ไม่ใช่การใช้ช่วงล่าง move
ไม่ไม่
ต้องเป็นช่วงบนโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือเรื่องที่หนึ่งก็คือ ในเรื่องของการขยับน้ำหนัก ทีนี้ที่อูบอกว่าอูเน้นในเรื่องของ Impact เนี่ยทำยังไงบ้างครับ ที่ว่ารักษาแกนตอน Impact ผมจะต้อง feeling ยังไงว่ารักษาแกนตอน Impact
เราเอสด้วยกัน เอียงตัวแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เอียงตัว
เราใช่ตอนเรา
มีการขยับน้ำหนักเสร็จแล้ว
backswing ฟืบตอนเรา down ก็ต้อง
ครับ
ดึงไว้แบบเดิม
ให้ศีรษะอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
feeling เหมือนอยู่ที่เดิม
เหมือนอยู่ที่เดิมเราจะไม่อย่างนี้อย่างนี้
โอเค เราต้องไม่เคลื่อนเลย
ไม่เคลื่อนไป
คือให้รู้สึกอยู่ที่เดิม หรือว่าหลังกว่าเดิมก็ยังได้ถูกไหม เพราะว่าภาพที่เราเห็นคือศีรษะของอูเนี่ยจะมีการเอียงกลับ
ได้ ได้ ได้ครับ
แต่ว่างั้นผมถามในแง่ของ feeling อูพยายามรักษาให้มันที่เดิม แล้วมันถอยหลังเองหรือเราต้องตั้งใจถอยหลัง
มันถอยหลังเองตรงนั้น
มันถอยหลังเองอัตโนมัติแปลว่าแค่เราเคลื่อนน้ำหนักมาทางขวา
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
แล้วให้รู้สึกว่ารักษาแกนให้อยู่กับที่เนี่ย
ครับครับ
เราก็จะสามารถให้ศีรษะเนี่ยไม่ถลำไปข้างหน้าได้แล้วถูกไหมเพราะว่าถ้า
ใช่ครับใช่
driver เนี่ยเราตีแล้วศีรษะถลำมาข้างหน้าเนี่ย อันนี้น่าจะตี driver ไม่ได้นะใช่ไหมไม่งั้นมันเสยลูกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับครับผม ใช่ใช่ครับ
แปลว่าสิ่งที่อูบอกก็คือในเรื่องของ Impact รักษาแกนแล้วไม้เสยเนี่ย ถ้าศีรษะอยู่ข้างหลังลูกแล้ว ไม้กอล์ฟก็จะมีโอกาสเสยได้ขึ้นเอง
ใช่ครับ
โอเคท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเทคนิคของอูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองทำดูว่าเทคนิคที่อูบอกการขยับน้ำหนัก รักษาแกนศีรษะ ผมเองก็จะตีไกลขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลองกันครับ